ว่าไงจ๊ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยล่ะ 안녕하세요 네 อุกจ๋าฉี
ว่าไงจ๊ะ
แฟนๆครับอีกทีหกปีไม่ได้เจอกันขอเสียงกรี๊ดกับจีชางอุคดังๆเลย ชางอุคชี ไม่ได้มาจัดงานแฟนมีตติ้งที่ไทยมานานมากแล้วนะครับแล้วตอนนี้มาเจอกับแฟนๆที่อยู่เต็มฮอลล์ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
아, 제가 육 년 만인가요? 칠 년 만인가요? 정말 오랜만에 이제 태국에서 팬미팅을 하는 것 같은데
ก็ไม่ทราบสิครับ หก ปีหรือ เจ็ด ปีแล้วมั้งฮะที่มาจัดแฟนมีตติ้งในรอบในรอบ หก ปี เจ็ด ปีในเมืองไทยนะครับ
네, 이렇게 저를 여전히 환영해 주시고 정말 좋아해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 정말 너무너무 보고 싶었습니다. 반갑습니다.
แต่ว่ายังให้การต้อนรับยังให้ความรักยังชื่นชอบผมอยู่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับรู้สึกดีมากๆเลยฮะขอบคุณอีกครั้งครับ
แหม รอจังหวะเงียบเลยนะ ชางอุคฉีถ้าเกิดว่าให้คำเดียวถ้าเกิดคำเดียวเลยความรู้สึกทั้งหมดในใจกลั่นออกมาตอนนี้หนึ่งคำที่อยากมอบให้แฟนชาวไทยคือคำว่าอะไรครับ
สวยมากครับ สวยมากครับ
รู้รู้ความหมายใช่ไหมครับสวยมากแปลว่าอะไรรู้ใช่ไหม
ครับ
เด้แสดงว่าทุกคนสวยมากจริงๆเอาถึงแม้จะสวมแมสอยู่ก็เห็นว่าสวยอย่างเงี้ยเหรอครับอ่า
ครับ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 
แสดงว่าทุกคนสวยด้วยสายตาจริงๆนะครับผม
많이 도와주시고요. 정말 도움을 주셨던 것 같은데 아, 이 자리를 빌어서 진심으로 감사드리고요.
แล้ว แล้ว แล้วก็มีผู้คนมากมายรอบด้านทีมงานต่างๆ
또
ที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็ทุ่มเทกับการเตรียมงานครั้งนี้ยังไงก็ขอฝากขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
네.
네, 그리고 아무래도 네, 팬미팅의 완성은 네, 이 자리에 와주신 팬분들이 아닐까 생각이 듭니다. 진심으로 너무 감사합니다.
แต่สิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากที่สุดที่จะทำให้แฟนมิทติ้งสำเร็จได้ก็เป็นแฟนๆที่มาในวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาเติมเต็มให้แฟนมิทติ้งครั้งนี้ประสบผลสำเร็จด้วยนะครับ
ปรบมือให้ตัวเองในอีกสักครั้งหนึ่งนะครับโอเคอุชิ。